เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ท้าทายอำนาจมืด
ใครอยากให้ทำอีก กดให้ถึง หกไลค์นะครับ
มาแล้วพี่ มาแล้วครับ ฮะ เดี๋ยวนะ What the f พี่ฟูจิทำ อี พี สองหน่อย พี่ฟูจิ พี่ฟูจิ มา โอเค โอเค ก็ได้ก็ได้ อี พี สองก็ได้ เฮ้ย
ครับ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่ฟัง Fighting Story กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็
จะมีใครสามารถโดดร่มลงบอลลูนได้ไหม
เขาไม่ได้อยู่บนบอลลูนแล้วเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะอ๋อบอลลูนนั่นเหรอ วันนี้นะครับ เราก็อยู่กันกับตุนอีกแล้วตบมือเย้
ไม่มีใครให้อัดด้วย
ใช่ไม่มีใครให้อัดด้วย <laughs> โอเค วันนี้ดูกับ อี พี สองแล้วนะ ใช่ โอเคสำหรับ part นี้นะครับ เราอ่ะจะไปปล้นที่อื่นกันสำหรับ part ที่แล้วเราก็ไปปล้นไอ้นี่ใช่ปะ
ปนบนเรือ
ปล้นเรือใช่ปล้นเรือสำหรับ part นี้ตุนหายไปไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบตกโอเค
ปล้นสองที่ติด เป้าหมายคือปล้นสองที่ติดไหม
โอเคอ่าโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอเคตอนนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ นะวันนี้เอา
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ปล้นที่เดียวนั่นแหละปล้นเครื่องบินนะวันนี้ก็เอาแค่ปล้นเครื่องบินนั่นแหละ
ขึ้นมาขึ้นมาเออ
โอเค
part ต่อไปไปเป็นคนดีกัน
โอเคได้พอจะเป็นคนดีไปเลยตุนไป
มุมมองกล้อง
วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วนะ
มุมมองกล้องบักผู้เชี่ยวชาญมุมมองกล้องบัก
อ้าว อ้าวแล้วเขาขับให้ไหมเอ้ยน่าจะออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้อ๋อเอาไปแล้วโอ้ยชิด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 ไอ้ตุนเดี๋ยวตุนตุนตุนไอ้
มุมมองกล้องบักเปิดใหม่เถอะขอร้องมุมมองกล้องบัก
โอเคโอเคโอเคเปิดคลิปใหม่โอเค
เขาขอเขาขอออกแล้วเข้าใหม่แป๊บ
ได้ได้ได้
ออกแล้วเข้าใหม่ก็ต้องแหกคุกใหม่ เออฟูจิขับฮอมารับเขาหน่อยขับฮอมารับหน่อย
มาแล้วเขามาแล้วเพื่อน
เจอกันในสนามฟุตบอล
นายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงฟุตบอลเลยเนี่ย
ผมไปข้างหลังแต่มาเร็วตุนมาเร็วตุนตุนมาเร็วตุนมาเร็วตุน
ไม่เป็นไรรับโจรคนอื่นไปด้วยก็ได้
มาเร็วตุนเข้ามาเร็วเดี๋ยวที่นั่งไม่พอเอ้ยตัวอะไรอ่ะคือเดี๋ยวนี้ผมไปแล้วนะไปเย่ตอนนี้เราได้โจรโจรมาหลายคนนะครับนั่นอะไรอ่ะ
รับโจร สองคนท้วน ขับกลับไปที่รังโจรพี่
เฮ้ยโอเคโอเค ตอนนี้ครับผมได้ตัวตุนมาแล้วนะเมื่อกี้คือมุมกล้องบัสตุนก็เลยออกเกมแล้วเข้ามาใหม่อะไรก็ไม่รู้แล้วเคเอา ยยโอเคตอนนี้
จับร่างโจร
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะยี่สิบห้ายี่สิบสี่เนี่ย
คือครูดาวสปอนเครื่องบินฟูจิขับลงตรงนั้นเลย
อ๋อ ไหน
นี่นี่นี่มา
โอเค อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเนี่ยโอเคโอเคโอเคเราเพิ่งเห็น มา
นี่นี่นี่ตรงนี้เลย
มา นี่เราจะจอดแบบซอฟต์ๆนะทุกคนนี่อันนี้คือที่จอดเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่มันคือที่จอดเฮลิคอปเตอร์
ไม่ให้ลงอ่ะ ไม่ให้ลง
เอ้ยเรามันเปิดเรามันเปิดเรามันเปิด
เฮ้ย คนคนเก่งมาแล้วมาเฟียมาแล้วครับเอาไว้ติดอะไรอ๋อติดหางเหรอต้องมาอึ๊บอึ๊บเอา
มาเฟียติดหางจังหวะนี้มาเฟียติดหน่วง
<laughs> มาเฟียติดดู โอเคลงมาอ๋อมาเฟียแล้วเออลงมาโอเคครับวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญตุนนะครับโอเค
วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญฟูจิ
ความจริงเปิดคลิปไปแล้วจะเปิดอะไรอีกเนี่ยโอเคมามา
เออ อันนี้คือเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญฟูจิ
เร็วเลือกอาวุธเลยครับท่านผู้เชี่ยวชาญ
ฟูจิจะเป็นผู้เชี่ยวชาญครับผม
เร็ว
ท่านผู้เชี่ยวชาญเราจะไปไหนก่อนดี
แรกที่เราจะไปนะครับ ไปไหนดีอะ
รัฐโอไฮโอ
ตรงไหนวะเอ้ยเรือก็ว่างอยู่อะไม่เอาปล้นเรือแล้วอะเดี๋ยวท่านผู้ชมอะจะปล้นเลยนักนะ ปล้นเลยนักนะฮะ
ไปปล้นร้านเพชรไหมยากยากอยู่
เอาดิเอาดิ
ร้านเพชรปล้นยาก
เราเคยปล้นแล้วพีชได้ที่มันมีออปปี้ใช่ปะ ไปปะ
ร้านเพชร
แล้วก็ที่มันพังตู้ใช่ปะ
ไม่ใช่พังตู้ แต่ตอนนี้คือไม่มีใครไปปล้นร้านเพชรเลยแล้วคือมันอยู่ใกล้แบบนี้
โอเค โอเคนี่แหละร้านเพชรที่เขาบอกเราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมโอเคหรือเปล่า
กระโดด
เอากระโดดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคเอาเฮ้ยเอาแย่แล้วไงนายแล้วไปยังไง
โอเคมา เราต้องไปร้านเพชรกัน
ต้นเขาอยู่นี่
เออก็กระโดดลงดิโดดไปร้านเพชรไปร้านเพชรไปร้านเพชร
เนี่ยเหรอ
อันดับแรกนะครับก็คือเรามากับฝูงชนมากมายนะครับอันดับแรกก็คือเราต้องทำลายนะครับ
เอาเฮ้ยเขาเข้ามาได้แล้วอ่ะ
ตรงนี้เราก็เปิดเข้ามาเลยใช่
เอ้า ตุนตุนอยู่ไหนอ่ะเอาเฮ้ย
มา เปิดแล้วเราก็จะต้องทำการเออทุบกระจกพวกนี้
เฮ้ย เอาผมเข้ามาได้แล้วอ่ะ
ฟูจิทุบกระจกเลยมีปืนไหมมีปืนไหมยิงกระจก
เนี่ยเขาทุบมาแล้วเนี่ยเขาเข้ามาแล้วไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ เจอแล้วเจอแล้วเอ้ยมาเรามาปล้นเพชรพลอยกันนะครับผมอยากรวย
เราต้องใช้หมัดทุบ
รู้แล้วรู้แล้วเขารู้เขารู้เขาเคยปล้นแล้ว
เราต้องใช้มัน เพราะว่าถ้าเกิดใช้ปืนทุบมันจะไม่ใช่คอนเทนต์
เออจริงเหรอ
ฮะ เปล่าถ้าเกิดใช้ปืนทุบมันก็ง่ายเกินไปไงต้องใช้หมัดทุบ
เออ ใช้ปืนทุบได้ด้วยเหรอ
เออใช้ได้มันยิงได้ ใช้อะไรก็ได้
เออจริงด้วยฮะเออไม่เป็นไรหรอกทำให้เป็นคอนเทนต์ละกัน ชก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 ครับ
โอเคจังหวะนี้ของผมพร้อมแล้วของของคุณพร้อมไหม
ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม อีกเยอะเลย <laughs> ถ้าโดดมาก็ชอของแล้วใช่ไหมเฮ้ยมันไม่พังอ่ะโอเค แบบห่างหายไปนานมากเลยนะตรงๆ แบบสองเดือนอะไม่อยากเชื่อ หมายถึง อี พี แรกอะ Mad City อีพีหนึ่ง
โอเคครบแล้วครบแล้วมา
เอาเหรอ
ไปกันไปกัน
อ๋อเออคนแล้วขอขออีกอันนึงมาขัดใจขออันนี้ขออันนี้แม้มันจะไม่เข้าแล้วก็เถอะนะเฮ้ยพี่โอเคไปไปไปอ้ายชิ ไปกันเถอะท่านตุน
มามามาตามมา น่าจะมาทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ทางนี้ ตามมาตามมา
ทาง
ตาม professional มาเอ้ยเป็นยังไงเดี๋ยว
โอเค เอาเอาเอาตุนตุนตุน
โอเคมาแล้ว
ทำอะไรไปไหนก็ไปไหนก็ เดินแล้วก็เดินไปแล้วก็เดินกลับมา ไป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 
โดนเลเซอร์
ไอ้โดนจริงเลือดเขาเหลือห้าสิบเขาจะตายแล้ว
เลือดคือเหลือยี่สิบห้า
งั้นนะเขาก็รออยู่ตรงนี้แล้วกันโอเค
เรารอฮิวตรง
เอฟ เค กัน
ไม่ไม่ได้
ตัดไป
เอ เอฟ เค เราต้องเราต้องเราต้องเฝ้าดูว่ามีตำรวจมาหรือเปล่าเพื่อโจรคน
โอเคตัดไปตอนเลือดเหลือร้อยหนึ่งแล้วกันนะไปดีดนิ้ว
โอเคไปต่อกัน
โอเคเลือดเหลือร้อยแล้วโอเค
เลือดเรา ไปต่อกันนะครับ
ไปไปไปเอ้ยชื่อ ไปครับตัวนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วกันไปไงต่อครับคุณตูนเฮ้ยเราจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมนั่นนั่นดีดนิ้วอีกรอบทุกคนตอนนี้ตูนก็เลือดร้อยหนึ่งเลย ไปนะครับไป
เราก็ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่าด้วยนะ น่าจะมาผิดทาง
อ้าว
น่าจะเป็น สุดยอดมาก อืม
ตูนมันขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าทางข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องไปทางอื่น
เอาแล้วก็แล้วก็เดินออกมาเลยนี่ไงเดินออกมาเนี่ยยิงแล้วก็ออกมาเนี่ย ยิงไม่เรายิงไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เอาทำไมเขายิงปืนไม่ได้อ่ะอ๋อเนี่ย เนี่ยแล้วก็ยิงเนี่ย เนี่ยแล้วก็ออกมานี่ไง
อ๋อ
จีเนียสโอ้ยจีเนียสโอ้ยนี่อือเอ้
มามาดูกันที่ว่าฟูจิจะทำภารกิจต่อได้สำเร็จ
ย อ่ะแล้วตุนไปไหนตุนทำไมตุนตายแล้วอ่ะ
จับกับจุด save ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โดนเลเซอร์เยอะเกินไป
ไม่นะ ผมจะต้องกลับไปจุดเดิมให้ได้นะ ลงมาเลย
เอ้ยมาฟูจิเดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวเขาไปรับ
ไม่ไรนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับขอร้องรอตรงนั้นรอตรงนั้นรอตรงนั้นได้โปรด
โอ้ยบ้านมันมันรังโจรมันใกล้นิดเดียวเองนะวันนี้ผมกำลังจะกลับมาแล้วเย้โอ้ยเชิด what the fuck
รอรอเขารอเขารอเขาแป๊บนึง
อย่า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 ตอนนี้ผมโดดลงน้ำแล้ว ตุนจัดการฮีโร่ให้หน่อยได้ป่ะตุน
ไม่รู้อ่ะไม่ได้หยิบปืน
มาเฟียกำลังจะตายครับ <laughs> มาเฟียจะตายแล้วเดี๋ยวเราต้องดำลงไปลึกๆดำลงไปลึกไม่งั้นเดี๋ยวเลสมอลเล่
เครื่องบิน รู้ใช่ไหมว่าเครื่องบินสามารถดำน้ำได้
ไม่รู้ เร็วตุน
เครื่องบินโน
โอ้ ยมันว่ายตามมาแล้วโว้ย ชิดชิดชิดตุนมาแล้วมาช่วยหน่อยตุนอีตุน
เอ้ยกำลังไปรอแป๊บนึง อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ในน้ำขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันไม่
ใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหน้า อย่านะอย่าอย่าตายนะขอร้องอย่าตายโอ้ยไม่ไม่ตุนช่วยด้วยตุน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 
ไปเข้า เข้าไป
จะตายไปเกจะตายไปเกอย่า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 เป็นเกย์ไม่อยากเป็นเกย์ไม่อยากเป็นเกย์
เข้าไปเข้าไป เข้าไป
อะไรอะเข้าไงอะเข้าไงอะเอ้ยทำไมเข้าไม่ได้อะ อะไรเว้ย เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย เข้ามาแล้วอ้าวเข้าไม่ได้เหรอเอาเฮ้ย
มันเข้าไม่ได้เว้ย
กู ฮ่าฮ่าฮีฮีฮูฮู Holy shit ไอ้พอเข้าไม่ได้
เราเล่นมันเข้าได้ แต่เข้าแล้วมันจะติด
ทำไมกู
warning ห้าวิ
เหรอ โอเค
มันเข้าได้แค่ห้าวิ
วันนี้ผมรอดแล้วนะเย้ เอาเงินมาให้ฉันเย้ อี พี สองสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเออโอเคหลังจากนี้ก็คนตัดต่อก็ขอตัดให้สนุกแล้วกันนะทัก part หนึ่ง part สองนะเพราะผม
ใครเป็นคนตัดต่อ
ฟูจิ
พูด
ไม่ไม่ใช่คนตัดต่อนะ นี่ คนตัดต่อเบอร์หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นภาพคนตัดต่อให้ดูนี่อันนี้คือคนตัดต่อส่วนผมก็นี่คนคนนี้นะก็คือมันคนละคนนะเดี๋ยวเออเดี๋ยววันหลังถ่ายทีมงานให้ดูแล้วกันผมมีทีมงานเยอะมากใช่ผมมีทีมงานเยอะมากเลย
หนึ่งคนเพื่อน
ไม่หลายคนเขามีทีมงานเป็นสิบเลยอ่ะแต่เขาเป็นกองถ่ายใหญ่ โอเค
กองทัพ
อาตุนหายไปไหนแล้วอะตุน
กทม นี่เขากำลัง warp ไป ด
เนี่ยเนี่ยู เออตอนนี้ตุนมาแล้วครับ
นี่ Mad City Mad City เวอร์ชันใหม่มีระบบ warp แล้ว
เอาวันนี้มาเร็วมาเร็วดู
warp โดยการกด E S C I Enter แต่เงินหายนะ
เอาเหรอ
อืม
อาตุนเออท่านครับวันนี้ผมได้เลื่อนตำแหน่งยังถือว่าผมเก่งขึ้นยังครับ
เออ ได้เลื่อนจาก เออ ผู้ชำนาญ ผู้ชำนาญมากๆ กลายเป็น เออ
เออผู้ชำนาญมากๆกลายเป็นอะไรครับท่าน
ผู้ชำนาญครับ
โอเคก็ถือว่าผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วกันนะขอบคุณมากเลยครับ
อืมส่วนผมเป็นเอ่อ นูบ นูบเกาะหลังครับ
โอเคครับถือว่าวันนี้ผมก็ทำภารกิจได้เป็นสำเร็จแล้วนะครับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะก็คือแบบ เก่งไงเออเก่งอ่ะเออง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องพูดยาก
เก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ
แต่เอออย่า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 เก่งอ๋อนี่ <laughs> ยิงโดยที่ยิงไม่ได้โอเคแต่วันนี้ผมก็ทำภารกิจสำสำเร็จเป็นแบบเป็นคนเก่งแล้วนะ อี พี สอง อี พี สามนะผมจะเล่นเป็นตำรวจนะ ถ้าถ้าผมผิดสัญญาเป็นเกย์
โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำอีก ก็ขอคนละสิบก็ขอสิบไลค์นะครับ ผมจะมาทำ อี พี สามแต่ถ้าเป็น อี พี สามต้องรอนะ เพราะว่าแบบต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมาอัดกับตุนด้วยไง ก็ต้องแบบนัดกัน ก็วันนี้ก็ไปแล้วสิบไลค์นะ อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วย